อ่าสวัสดีครับท่านสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาเปิดเจอช่อง สูตรหวยอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดเป็นท่านแรกๆนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เพิ่งเปิดใหม่ของอาจารย์ลุงนะครับ จะรวบรวมสูตรหวยของอาจารย์ลุงทุกสูตรนะครับแล้วก็จะ แบ่งปันแนวทางในการคำนวณสูตรหวยให้กับท่านสมาชิกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาเป็นเป็น ผมจะแนะนำสูตรแรกให้เลยนะครับเป็นสูตร อี พี หนึ่ง เป็นสูตรตาราง สูตรนี้เดินดีมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้างวดนะครับ เป็นสูตรหวยของอาจารย์ลุง อมตะนะครับสูตรแรกๆที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องและยังไม่หลุดเอ้ยยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องกราบประทานอภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับอาจจะเบาไปนิดนึงก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ ขอเวลาปรับปรุง นิดนึงเพราะช่องเราเป็นช่องใหม่ครับ ตอนนี้เรื่องการพูดการอะไรยังติดติดขัดขัดอยู่ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขกันได้เลยนะครับถ้าใครชอบแนวทางแบบนี้นะครับก็ ช่วย ติดตามได้เลยนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยเลยนะครับ ก่อนอื่นขอมาฟังคำเตือนก่อนนะครับเพื่อเป็นกฎของช่องนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทาง คิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนับสนุนให้ มีการเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ เรามาดูสูตรกันเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรตารางที่อาจารย์ลุงได้คิดค้นมาเพื่อให้ แก่สมาชิก ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ เพื่อว่าจะให้ดูแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ และเราสามารถดูจากตารางและนำไปวิเคราะห์และ นำไปชนกับสูตรอื่น เพื่อหาตัวเลขที่แคบลงมาและนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร เด็ดนะครับ เพราะว่าผมทำเป็นสูตรแรกๆและก็ทำมาอย่างยาวนานหลายปีแล้วครับสูตรนี้ ผมจะย่อลงมา จากสูตรนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้างวดก็คือแต่ผมจะทำมา ให้ดูคร่าวๆประมาณยี่สิบสามงวดนะครับ โดยคร่าวๆนะครับถ้าน้อยไปก็กลัวท่านสมาชิกจะ ไม่เชื่อมั่นในสูตร ผมก็เลยจะ ทำให้แบบยาวๆหน่อยก็คือยี่สิบสามงวด ก็เรามาดูเลยนะครับ แนวทางสูตรนี้ ตัวกลางเนี้ยเป็นตัว เด่นนะครับ เป็นตัวเด่นส่วนตัวแถวบนกับแถวล่างจะเป็นตัวรอง เพื่อให้ตัว เด่นมาจับกับตัวรองนะครับ และเราถ้าเราตีเป็นตารางแบบนี้เราจะมองเห็นตัวเลขได้ว่า ตัวเลขหลักที่เท่าไหร่เข้าบ่อยและหลักที่เท่าไหร่ไม่ค่อยเข้าเราก็สามารถนำมาพิจารณา เพื่อวิเคราะห์หา แนวทางตัวเลขที่ จะนำไปซื้อได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าตัวอย่างมันเยอะ ผมก็เลยจะขอพูดไวๆไปเลยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่งวดเมื่อวันที่หวยออก บน หกสี่สอง ล่าง เก้าศูนย์ นะครับ งวดนี้ หกสี่สอง ล่าง เก้าศูนย์ งวดที่หนึ่ง ก็เข้านะครับ เข้าอยู่ที่ สองสี่ นะครับ เก้าศูนย์ แบบนี้เราไม่เอานะครับ เพราะว่าเป็นเลขเด่นชนเด่น เราจะคัดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่า ถูกบนนะครับ ส่วนสูตรที่สอง ออก ศูนย์หนึ่งสอง ล่าง ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งสอง ล่าง ศูนย์หก สูตรนี้ก็เข้าอยู่ที่ บนนะครับ อย่างเดียว ศูนย์หก ไม่เข้านะครับ ก็ถูกบนไป ส่วนงวดที่สาม เราจับเด่นชนรองนะครับ อย่าไม่เอารองชนรองนะครับ เด่นชนเด่นไม่เอา เราจะจับเด่นชนรองไปเลย เพื่อว่า มันจะบีบตัวเลขทั้งชุดเนี่ยจะมีตัวเลขทั้งหมด ยี่สิบสี่ หางนะครับ อย่างงวดนี้ได้เอาไปแบบไวๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านสมาชิก เก้าหก เข้านะครับ เข้าบน งวดต่อไปนะครับ ศูนย์ ศูนย์สอง ไม่เข้า งวดต่อไปนะครับ แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าสอง มีไหม เก้าสอง นี่ครับ งวดนี้วิ่งไปที่ล่าง นะครับ ส่วนงวดที่ห้า เลขที่ออก สี่หนึ่งเจ็ด ล่าง หกหนึ่ง ก็เข้างวดนี้เข้าทั้งบน และก็เข้าทั้งล่างนะครับ ดูไปตามๆกันเลยนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ งวดที่ออกศูนย์ สี่ศูนย์ห้าล่างห้าสาม เข้าบนนะครับศูนย์ห้า ล่างไม่เข้า ล่างเข้า ตัวรอง งวดถัดไปงวดที่เจ็ด ห้าเก้าสี่ล่างหนึ่งสี่ เก้าสี่ เข้านะครับ หนึ่งสี่ก็เข้านะครับ งวดนี้เข้าทั้งบน และเข้าทั้งล่าง งวดที่แปดนะครับบนห้าแปดสามล่างสี่สอง แปดสามมีไหมครับมีครับแปดสาม ล่างสี่สองเข้าบนนะครับ จากการวิเคราะห์ของเราเบื้องต้นตอนนี้เราจะเห็นว่าเลขส่วนใหญ่ จะวิ่งไปที่บนใช่ไหมครับถ้าเราแบ่งเป็นตารางอย่างเงี้ย เราจะวิเคราะห์ตัวเลขง่ายแล้วว่า ส่วนใหญ่มันจะเลขมันจะไปทางไหน และตัวเด่นมันจะเข้าทำตำแหน่งไหนเยอะที่สุด ตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สี่แสดงว่าเลขมันวิ่งอยู่ที่ประมาณ สามแถวหลังนะครับ อันนี้คือให้วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับเพราะว่ายังมีสูตร อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ให้เรา นำมาชนกันเพื่อคัดเลขให้ เหลือน้อยลงได้อีกนะครับตัวนี้เป็นสูตรแหใหญ่นะครับ ไปชม งวดที่เก้าเลยครับงวดนี้ออกสาม สาม สอง แปด สาม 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 สอง แปด สาม สาม สองมีไหมครับไม่มีแปด สาม แปด สามมีครับ แปด สามงวดนี้เข้าอยู่ที่ ล่างครับ มาดูงวดถัดไปเลยครับงวดที่สิบ งวดที่ออกเจ็ดศูนย์สามล่างเจ็ดห้าศูนย์สาม วันนี้วิ่งไปบนครับ แต่ตำแหน่งหลักที่หนึ่งก็ยังไม่เห็นเข้านะครับ อันนี้เข้าแต่ว่ามันก็ยังเข้าหลักที่สามอยู่ก็ถือว่ายังวิ่งอยู่ในตำแหน่ง สอง สาม สี่อยู่ อันนี้ก็เข้านะครับ เข้าบน เจ็ดห้ามาไหมเจ็ดห้าเลขรองเราไม่เอานะครับ งวดถัดไปหก หก เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า หก เก้าบนเข้านะครับเข้าในตำแหน่งที่สามของเลขเด่น ห้า ศูนย์ เข้าตำแหน่งที่สองของเลขเด่นถือว่า มาตามนัดนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้ งวดที่สิบสอง งวดที่สิบสองเลขที่ออกหนึ่งศูนย์หกล่างหนึ่งห้า ศูนย์หกนี่ครับศูนย์หก หนึ่งห้า ก็ยังเข้าในตำแหน่งที่หนึ่งที่สองเห็นไหมครับ ถ้าเราแบบแบ่งตารางมาเราจะวิเคราะห์ง่าย แล้วเรามาดู แผ่นต่อไปนะครับสักครู่นะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ ลมมันแรง <laughs> พัดกระดาษปลิวแป๊บนึง งวดที่สิบสาม ก็ออกเลขหนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์หกก็มาครับ ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ งวดนี้ เข้าทั้งบนและล่างครับ งวดที่สิบสี่ครับที่เลขออกเรียงกันเลยครับเจ็ดแปดเก้า ล่างหกสี่ หกสี่มีไหมครับหกสี่ไม่มี แปดเก้า งวดนี้ เลขเด่นมาครับ เข้าแปด เข้าเก้า แต่หกสี่เข้ารองแบบนี้เราไม่นับครับเพราะว่าถือว่าปล่อยไปเลย เลขเด่นเดินดีเดินตลอดแต่ว่ามันไม่ชนกับเลขรองอย่างนี้ก็คือเราไม่ไม่เอาครับถือว่า ผิดก็ผิดไปเลยครับ สูตรงวดหนึ่งก็คือ เราจะจับเด่นกับรอง เพื่อว่า ถ้าเราไปจับเด่นชนเด่นตัวเลขมันจะยิ่งเยอะไปอีกครับ มันไม่ผิดบ่อยหรอกครับอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าผิดนะครับเพราะเลขเด่นมันยังเข้าอยู่มันไม่ถือว่าผิด งวดถัดไปเลยครับแปดศูนย์ห้าศูนย์แปด ศูนย์ห้ามีไหมครับศูนย์ห้าลองชนลองศูนย์แปดมาครับ เข้าอยู่ที่ล่างนะครับ งวดถัดไปนะครับศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่ เก้าสามเก้าสามมาครับ หนึ่งสี่ มาครับ บนล่างครับงวดนี้ งวดถัดไปครับ งวดที่สิบเจ็ดหนึ่งเก้าหก ห้าแปด หนึ่งเก้าหก เลขเด่นมาในตำแหน่งที่สองนะครับ ห้าแปดอ่างวดนี้ก็ มาทั้งบนและล่างอีกแล้วนะครับ ถ้าจับยี่สิบสี่ชุดถูกบนถูกล่าง ถูกบนถูกล่างบ่อยนะครับนี่ครับเห็นไหม ถ้าจับบนเลขเด่นชนเลขอันเนี้ยมันจะได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดครับแต่ว่าเราก็จะมีแนวทางตัดเลขให้มันเล็กสั้นลงมากว่านี้อีก อันนี้คือเป็นสูตรแรกสูตร อี พี หนึ่ง นะครับแล้วผมก็จะหาสูตร ถัดๆไปคลิปถัดๆไปมานำเสนอแก่ท่านสมาชิกเพื่อให้ตัดเลขลงให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพราะช่วงใกล้ๆออกผมก็จะมาวิเคราะห์ ตัวเลข และแนวทางที่ว่า ทุกสูตรรวมกันแล้วมันจะเป็นแนวทางตัวเลขตัวไหนเด่นที่สุดนะครับ จากที่เราสังเกตดูเนี่ยผมว่าในตำแหน่งสามตำแหน่งนี้เด่นสุดครับ ต้องติดมา ทุกงวดเลย และตำแหน่งนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดถ้าจะติดมาก็ ติดตำแหน่งอื่นด้วยงั้นก็เราวิเคราะห์ได้ว่า จับสามเลขนี้ยังไงก็โดนครับคิดว่ายังไงก็โดน งวดถัดไปงวดที่ออกห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ก็มาครับในตำแหน่งที่สองของเลข เด่นนะครับ เจ็ดสี่เข้าอีกแล้วครับ ทั้งบนทั้งล่างครับ เห็นไหมครับจับแค่ตัวนี้พอครับถ้าเป็นผมผมว่าวิเคราะห์ว่า ถ้าเราจะ ให้เลขมันแคบลงเราจับแค่ตำแหน่งนี้ก็ได้เดี๋ยวว่าเราจะซื้อ เด่นทุกตัวก็ได้มันก็มีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าบนเข้าล่างบ่อยมาก งวดถัดไปหนึ่งหนึ่ง เก้าสอง เก้าสองมีไหมครับ เก้าสอง มีครับ หนึ่งหนึ่งเข้าเลขเด่นนะครับแต่ว่ามันออกเลขเบิ้ล อย่างนี้ เราไม่ถือว่าจับ เพราะมันไม่ได้ออกบ่อยก็ปล่อยไปครับยังไงเราก็มันก็ต้องถูก ตัวล่างอยู่แล้ว งวดถัดไปครับ สี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเข้าตำแหน่งที่สองของเลข เด่นนี้แล้วครับ แปดศูนย์ แปดศูนย์งวดนี้ก็ บนล่างครับ งวดถัดไปครับยี่สิบเอ็ดงวดที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ห้าหกห้าสองห้าห้า หกห้าสองห้าห้า อ่างวดนี้วิ่งมาตำแหน่งที่นี่นะครับ เข้าเป็นงวดแรกเลยนะครับที่เข้ามาตำแหน่งที่หนึ่ง ตัวเดียวโดดๆเลย ห้าสอง ถูกบนนะครับงวดถัดไปงวดล่าสุด ที่ออกแปดเจ็ดสามล่างก็เจ็ดสามครับหวยตัวเดียวกันครับ ถ้าจับอย่างนี้ โป๊ะเชครับ ถูกบนถูกล่างครับ อ้าวมาดูงวดล่าสุดเลยนะครับงวดที่จะถึงนี้ ผมจดไว้เลย นี่ครับ เลขเด่นนะครับ แปดเจ็ดหกห้านะครับเลขรอง ก็ตามนี้เลยครับสี่สองศูนย์ สามหนึ่งเก้า แต่ถ้าเราจะนำมาวิเคราะห์ ก็คือตำแหน่งของเลข ชัดไหมครับเห็นไหมโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เลขแปดเนี่ย มันจะมาน้อยที่สุด ในบรรดาสามตัวนี้ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจรีบ ตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเราจะมีสูตร อี พี สอง และสูตร อี พี สาม แบบตารางเอามาให้ ตัดตัวเลขลง ไอ้ตัวนี้ผมเขียนมาให้แล้วครับก็คือถอดมาจาก ตัวนี้แหละครับ แปดสี่ แปดสอง แปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดเก้า รวมทั้งหมดมันอยู่ที่ยี่สิบสี่ชุดครับ เต็มนะครับชุดเต็ม ยี่สิบสี่ชุดเต็ม แต่ว่าเราก็จะหาแนวทางในการตัดตัวเลขออกอีกครึ่งหนึ่งให้เหลือสิบสองชุด อี พี สาม ให้เหลือเพียงแค่แปดชุดสี่ชุด คอยติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ พูดติดๆขัดๆอย่างไรก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับเป็นคลิปใหม่ที่ผมเพิ่งลง เป็นคลิปแรก อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องและก็ถนัดเท่าไหร่ และเรื่องเสียงก็ยังไม่มีไมค์มาใส่นะครับก็กราบประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราบันทึกอย่างฉุกเฉินไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็มาพบกันกับคลิปที่สอง ต่อไปนะครับกราบสวัสดีครับ